เรื่องหลิว ครบจบที่ เอส ที
มาแล้วครับหนึ่งแต้มกระแห่น้อยคอยรักครับผม หมอตะกลับครับผมนี่หมอตะกลับ ครับก็กราบสวัสดีครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะฮะ พบกันอีกแล้วครับกับเราครับ จี ที Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะเราพา นานาทุกท่านนะฮะมาตกหมายธรรมชาติอีกแล้วครับผมนี่ ตรงนี้นะฮะ อ่า ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมมาครั้งแรกเลยนะ อ่าเท่าที่รู้ก็คือตรงเนี้ยเป็น คลองขุดใหม่นะซึ่งด้านหลังกล้องเราก็คือประตูน้ำฮะ น่าจะเป็นรอยต่อเอ่อคลองพญาบรรลือหรือเปล่าประมาณนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมไปเช็ค Google Map ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะสำหรับนานาท่านใดที่อยากจะมานั่งเล่นหมายนี้นะฮะซึ่ง มีที่จอดรถสบายนะฮะรถใหญ่จอดได้นะฮะ แต่ปลาจะมีหรือเปล่าเราไม่รู้นะฮะ เรามาลุ้นกันดีกว่ากับหมายธรรมชาตินะกับ จี ที ลิ้วลูกปลาสายตกแบบโง่ๆนะ วันนี้ จะมีแต้มมีตัวไหม เอาเป็นว่า ไม่แห้วก็เกินพอแล้วนะฮะสำหรับช่องนี้นะฮะนานาท่านใดที่ติดตามเราอยู่ก็น่าจะรู้นะฮะว่าเรามันสายปลาเล็กอยู่แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันกับคลองหมายธรรมชาตินะฮะ คลองขุดใหม่ วันนี้ จี ที จะรอดแห้วไหม ไปดูกัน ก็สำหรับคันที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะฮะก็เช่นเคยครับนี่ครับผมนี่ สวยงามพระรามแปดนะฮะ Handling วี วัน นะฮะนี่ ไม่เอ่ยเห็นไม่เอ่ยเห็นไม่เอ่ยนี่นี่นะ
เรื่องหลิว
ตัวนี้เป็นเวท
ครบจบที่
L นะฮะระยะสามจุดหก
เอสที
นะฮะ อ่ารูปแบบการเล่นในวันนี้ก็บอกเลยทีเดียวแล้วกันนะก็คงเหมือนเดิมฮะอ่าไม้ตายตะกั่ววิ่งนะฮะสายเมนสิบปอนด์สายหน้าของผมตอนนี้อยู่ประมาณหกปอนด์นะฮะ โหลดลงมาเยอะหน่อยเพื่อ save อ่าสาย main นะเพราะว่าหมายธรรมชาติบางที ไม่ได้กลัวโดนปลาใหญ่นะกลัวโดนตอมากกว่า หลักๆกลัวโดนตอมากกว่า ก็ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ หรือลูกปลาสายตกแบบโง่กับแอนนิ่งวีวัน จะรอดแห้วหมายธรรมชาติไหม ไหนใหญ่ไหน กลับหัว นี่ครับผมแอนนิ่งวีวัน อ๋อ นี่ครับผม มาแล้วครับหนึ่งแต้ม ปลาอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะดูดิ มันมีจุดที่หางด้วยฮะ น่าจะเป็นปลาสร้อยเหรอมั้ง อ่าเดี๋ยวปล่อยไปนะตัวมันเล็กจัดดูเลย ปล่อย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  อย่างน้อยหมายนี้ จี ที ก็ไม่แห้วนะฮะ ฟาวนิดๆแต่ก็ไม่เป็นไร นี่อาการกินอีกแล้วครับ อืม นี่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 ลากไปเลยครับนี่ แก้มช้ำครับแก้มช้ำนี่นี่นี่แต่ตัวนี้ก็เดี๋ยวก็ปล่อยนะฮะ บังเอิญว่า อ่าบังเอิญมี นาท่านหนึ่งนะได้ติดต่อมาหาผม แล้วก็ชักชวนให้ผมไปลงอีกหมายหนึ่งใกล้ๆกันเนี่ยแหละก็คือณเดชน์ตลอดหลิวนะฮะ ก็เดี๋ยวตัวนี้เราทำการปล่อยเขาก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าหมายนี้เราจะโดนแต่ปลาไซส์นี้นะฮะ เผื่อจะมีไปหมายนู้นเผื่อจะมีปลานงปลานิลบ้างนะ ไปย้ายหมายดีกว่าตัวนี้ปล่อยก่อนนะปล่อย อย่างน้อยๆหมายนี้ จี ที ก็ไม่แห้วนะเดี๋ยวไปดูหมายหน้ากันดีกว่าไป ถ้าอยากเรียนรู้มาตรงนี้อุ้ย บอกถ้าอยากเรียนรู้มาตรงนี้อย่าไปนั่งตรงนู้น <laughs> นี่ไงครับเกมปลาบิน <laughs> มาแล้วครับหนึ่งแต้มกระแห่น้อยคอยรักครับผม โอ้โห ไปอย่างนี้เลยเหรอ มาแล้วครับผม ไอ้ยะ เจ้านี้เป็นขยงนะฮะนี่ขยงเดี๋ยวเราเก็บเป็นแต้มหมดนะ มาดูกันว่า กับวันนี้ คลองขุดใหม่นะฮะ เราจะโดนลูกปลาสักกี่ตัว ปลาเล็กเยอะนะเยอะมากเยอะมากเยอะมากมันสไตล์เราเลยนะ อ่าใส่เหยื่อลงไปแล้วตอนเล่นตอนนี้ ย้ายหมายใหม่มานี่ผม เล่นเหลือขอเดียวนะฮะ เพราะว่าตอนเก็บติดไปหมดแล้วขาดหมดเลย อาจจะหมดแรงเก็บ ก็ ตกไปเรื่อยนะบางทีตกไปยังไม่รู้เลยว่าตัวเองตกอะไรนะแต่น่าจะเป็น balance นะตอนนี้เพราะว่าจาก test ทุ่นนะ test ทุ่นใหม่น่าจะเป็น balance ซึ่ง สไตล์ผมก็คือตกไปเรื่อย ช่องผมก็เลยดูมีปลามั่งไม่มีปลามั่ง <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกัน ผลงานจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่บอกเลยนะว่าวันนี้ไม่แห้วแน่นอนนะนะ เมื่อกี้ลองปั้นเม็ดลงไปนะ อืม โดนปลาเล็กตอดหมดเลย น่าจะต้องเกี่ยวชิ้นลงไปด้วยนะเพื่อ ให้มันมีชิ้นเกี่ยวอยู่ที่ตัวเบ็ดนะ มันจะได้ อ่าเหลือชิ้นเกี่ยวไว้ปลากินเป็นดอกสุดท้ายนะ ตอนนี้เล่นเป็นจับจีบนะฮะจับจีบใส่ชิ้นเกี่ยว ก็ประมาณนี้เลยจีบนิดเดียวก็พอเพราะว่าปลาเล็กเพียอยู่แล้ว ยังไงก็กิน ตอนนี้เราน่าจะโดนฝูงขยงกินนะ จากที่สัมผัสได้นะ ขยงแน่นอนนะถ้าเป็นตะเพียนกระแหจะ กินอาการชัดเจนกว่านี้นะ ไม่เป็นไรครับ เราก็จะลุยต่อไปนะ นี่ผมจะเอา แค่ชิ้นขนมปังเกี่ยวลงไปเลย ดูเลยยาวๆ ลงไปรอวัดได้เลย ติดหรือไม่ติดหรือติดไม่ติดบ้างอีกเรื่อง กินแล้วเนี่ย หรือว่าติดไม่ติดแค่นั้นแหละ น่าจะหลุดไปแล้วชิ้นเกี่ยวน่าจะหลุดไปแล้ว นี่ไง โอ้ย หมอตะกลับครับผมนี่หมอตะกลับหมอตะกลับหมอตากลับ สายวัดไม่ดีนะแต่ว่าจะวัดติดหรือเปล่า วัดติดหรือเปล่าว่ากันอีกเรื่องหนึ่งวัดไม่ติดนะครับ โอ้ ไม่ติดไม่พอเกี่ยวนิ้ว ครับผม เนี่ยเราก็จะโดนเป็นอารมณ์ปลาขยงแบบนี้ปลามันเล็ก แล้วมันกินมันกินซอยๆนะมันไม่ได้กินแบบว่า ซวบหายมันกิน แบบนี้ วัดยาก แต่ก็ มีอาการ ถือว่าสนุกสำหรับ หลิวลูกปลาแล้วนะก็ตามคอนเซปต์ตามคอนเซปต์ อ่านี่นะครับ
ลายรวมยังไงล่ะ
ตอนนี้เราย้ายหมายมานะฮะโน่นฝั่งนู้นคือทีมงานตะลอนหลิวฮะ ขอมือหน่อยครับขอมือหน่อย นี่นวินนะฮะนป้อมนะครับแล้วก็ณเดชน์นะฮะอาจจะไกลๆไปหน่อยนะ ตัวเล็กไปหน่อยเพราะมุมกล้องผมอาจจะกว้างนิดนึงนู่นแล้วก็สาวๆนั่งอยู่นู่นน่านไปนะนป้อมวัดโชว์นะฮะ โอเคแล้วนี่คนหนึ่งคนนี้ไม่รู้เขามาได้ไงนะฮะนี่
สวัสดีครับ
ก๊อปจีครับผม
ผมก็ดีครับ
นี่
แก้วแก้ว
อ่านู่นทางนู้นทางนู้นปลาทูทางนู้นปลาทูไกลหน่อยนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ อ่าปลาทูปลาทูครับผมปลาทูสุดยอดอ่าอยู่
เอาเขาก็ต้องสวยไว้ก่อน เห็นเขารีวิวว่าเนี้ยกินได้อุ๊ย อุ๊ยนะ
นี่นี่นี่
โอ้ไซส์สวย
นี่นี่อันนี้นะครับ ก็ขยงเลยครับเออนึกว่าจะปักกด <laughs> เดี๋ยวไปก่อนนะครับเป็นแต้มนะครับ จับขยงนะครับ ระวังนะครับเงี้ยงบนเงี้ยงล่างน่ากลัวเอ้ยเงี้ยงบนเงี้ยงเงี้ยงคีบเนี่ยระวังนะ พยายามจับใต้ท้องนะฮะเพราะเงี้ยงบนก็แทงนะฮะเงี้ยงสามเงี้ยงนี้อันตรายมากนะ นี่นะเดี๋ยวผมทำอะไรดู ตกปลาจะเอาปลานะ ดู ดู ตกปลาจะเอาปลานะ ไม่โดน คือจะบอกว่าหมายเนี้ย แค่เกี่ยวชิ้นขนมปังลงไปก็กินแล้วไม่ใช่หรอกแค่เราจะวัดทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> คือวัดไม่ทันนะ อืม โอ้ย เปล่า <laughs> เกี่ยวหางมาครับ โอเคถือว่าเป็นเก็บเป็นแต้มก่อนนะฮะหมายธรรมชาติเราเก็บหมดนะฮะ ก็จับให้ระวังนิดนึงฮะระวังเงี้ย พยายามจับตัวมันให้อยู่ อย่าให้อย่าให้มันขยับได้อะเพราะถ้าตัวมันขยับได้มัน เรามีโอกาสเจ็บตัวได้นะ มัน ถ้าเรามันมันดิ้นได้เราจะเจ็บตัวนะฮะ ส่วนตัวเบ็ดนี่ก็พยายามใช้เป็นครีมดีกว่า นี่มาแล้ว โอ้ยฟาวอีกแล้วครับ เกี่ยวข้างอีกแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเก็บเป็นแต้มก่อนนะ ลดการกวนใจนะ เพราะว่ามินั้นมันก็จะกวนใจเราอยู่งั้นแหละ อืมมาอีกหนึ่งครับผม นี่ มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งหนึ่งนี่ครับผม <laughs> มีแต่ตัวนี้แหละมั้งมีแต่ไซส์นี้แหละมั้ง เนี่ยติดแล้ว นี่มาอีกหนึ่งครับผม ลูกขยงครับผม เต็มคอเลยครับผม อีกหนึ่งครับผม เรื่องปลาเล็กไว้ใจผมครับผม บอกแล้วครับ ไว้ใจผมได้ครับผม ยิ่งตกยิ่งเล็กนะครับผม เห็นไหมครับ เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกครับตัวนี้ นี่ไง มาอีกแล้วครับผม อย่างนี้ถือว่าใหญ่ไหมครับผม เอ้ยนี่ถือว่าขยงใหญ่นะครับผม นี่ครับผมขยงครับผมก็ขยงนี่ขยงใส่นี่ถือว่าถือใหญ่ใหญ่ที่สุดแถวตอนนี้แล้วนะ อ่ะครับผม อ่ะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนิดๆซึ่งหมายที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะมันมีแต่ปลาใหญ่ๆนะซึ่งเราไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่ <laughs> ช่างกล้าพูดนะก็มีแต่ขยงนะฮะตัวเล็กๆเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็มีผมได้หมอตะกรับมาตัวนึงนะแล้วก็ขยงแล้วก็เป็นใน ตะเพียนหางแดงก็ เดี๋ยวเราจะปล่อยไปก่อนนะฮะเพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปหาหมายหน้าลงอ่ะ หนีหนีหมายอ่ะว่างั้นนะอย่างน้อยอย่างน้อยๆ จี ที ก็ไม่แห้วนะหมายนี้ รอดรอดแห้วอยู่รอดแห้วอยู่ ก็ปลานี่กระชังมันใหญ่นะปลาไม่น่ามีปัญหาอะไรก็ปล่อยแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปดูหมายหน้าดีกว่าว่า จะพอมีเวลาได้ลงหมายต่อไหม
อ้วน ทะเบียนคันนี้ไม่เอาเลยไหม
สวัสดีครับณเดชน์
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่หมายไหนครับเนี่ย
สามโคกครับ เป็นบ่อขุดหน้าดินนะ
สามโคกนะ เอ่อแล้วคนที่นั่งอยู่ข้างๆคนนี้ใครครับเนี่ย
สุดจัดครับผม
<laughs> โอเครู้เรื่องเดี๋ยวเราไปดูกันครับกับหมายหน้าดินสามโคกครับ เออครับผมก็สำหรับตอนนี้ หมายที่สามแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับกับหมายบ่อดินสามโคกนะฮะซึ่งหมายนี้ผมก็ยังไม่เคยมานะฮะ แล้วก็ ไม่รู้เลยว่ามันจะมีปลาอะไรบ้างแต่ตอนเนี้ยกับบรรยากาศหมายนี่สุดยอดใช้คำว่า สุดยอด ฟินมากกอบัว งู แต่ส่วนจะเจอปลาอะไรไหมไม่รู้เดี๋ยวไปดูเอานะฮะ รู้เรื่อง
One hour later.
อ่ะครับผมก็สำหรับตอนนี้เราอยู่หมายที่สี่แล้วนะ ซึ่งตอนนี้เราเจอทีเด็ดนะฮะหมายที่สี่เรามาดูการแข่งเรือกันครับผมนี่ครับผม แหว สวยเลย รู้เรื่อง
โอ้โห กำลังกดเลย ผมกดสามไม้ติดเลยนะก็ไม่โดน ผมว่าโดนเด็กแว้นแน่ ดูตรงแล้ว
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละดูทรงแล้ว
น่าจะเป็นไซซิ่งอะ ตะเพียนซิ่ง
น้ำแข็งเลยอ่ะ
รู้เรื่อง
แป๊บนะแล้วก็
เพราะว่าถ้าตัวใหญ่อะ
ออก
เพื่อนไม่ออกอะ
ผมนึกไม่ออกเลยตอนแรกอ่ะตกปลาอะไรนะ
จะห้าโมงแล้วเรา โอ้โหช้าเหรอ โอ้โหแบบ
ตอนนึกว่าปลาเนี่ยนะ ตอนแรกเป็นแชมเปี้ยน
เฮ้ย
เป็นไปได้ยังไง
มาแล้วน้าป้อมเฮ้ย ดู โอ้เห็นไหม ยกให้เขานะอ่ะยกให้เขาหน่อยยกให้เขาหน่อยอย่างน้อยๆหมายนี้ก็พวกเราก็ยังไม่แห้วนะฮะซึ่ง ตามนั้น <laughs> ไม่มีอะไรจะพูด อ่ะครับผมก็สำหรับตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะครับซึ่ง ผม กับทีมงานตลอดหลิวนะฮะก็คือณเดชน์นี่ แชมป์หมายนี้นะแชมป์หมายนี้นะซึ่งจริงๆแล้วมันมันก็พอมีผลงานนะฮะก็มีอาการกินอยู่เป็นตะเพียนเล็กนะฮะ แต่ว่าวัดกันไม่ค่อยติด ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายด้วยแล้วก็ อย่างที่เห็นตามในคลิปเลยนะฮะ คือ อ่ามันมีการซ้อมเรืออยู่ปลาก็อาจจะ ระแวงบ้างนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้ช็อตถ่ายเท่าไหร่เพราะว่าเสียงมันก็ดังด้วย
ไม่รู้เลยอ่ะ
เออซึ่งอย่างน้อยๆหมายนี้นี่ณเดชน์ตลอดหลิวเขาโชว์ให้เราดูแล้วนะ ซึ่งอาจจะไม่เห็นตอนวัดนะฮะเพราะว่าผมกำลังจะเก็บของอยู่พอดี ก็ แกก็เลยวัดขึ้นมาได้ โอเคก็สำหรับ อี พี นี้คงไม่มีอะไรแล้วนะผมกับทีมงานตลอดหลิวแล้วก็น้าต๊อบจิแล้วก็อ่าน้าป้อมนะฮะน้าป้อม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 
สวัสดีค่ะ
โอเคครับผม ก็ จะขอตัวจากลานะเพียงเท่านี้เลยนะฮะก็คงไม่มีอะไรละส่วน อี พี หน้า จี ที จะพาทุกท่านไปไหนนะฮะไว้ติดตามชมคลิปหน้าครับผม อย่างน้อยๆวันนี้ไม่แห้วนะสี่หมาย ได้สองหมาย รอด ลูกปลาล้วนๆ โอ้ย
ปล่อยให้ณเดชน์ยึดที่
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนี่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 
สองตัวแล้วเนี่ย
นี่ครับ
ปิดกล้องแล้วนะ
ปนิน
นี
นี่มาอีกแล้วครับ
่สองตัว
สองตัวแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่แห้วหมายนี้ รู้เรื่อง